สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาต่อกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของนิสสัน March นะครับเป็นล้อตัวล่าสุดเลย นะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า New March นะครับลายของมันนะครับจะเป็นลายเหมือนกับดอกไม้ นะครับเป็นล้อขอบ 15 นิ้วนะครับสวยงาม นะครับชัดเจนตัวนี้เป็นสเปค4รู100นะครับใส่ได้กับรถนิสสัน March อัลเมร่าได้ทุกคันเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับ ตัวนี้นะครับล้อแท้นะครับวิธีดูนะครับให้คุณดูตานิสสันก่อน นะครับล้อแท้จะมีตานิสสันอยู่ นะครับอันนี้ไฟบังคับเลยนะต้องมี นะครับเป็นล้อขอบ 15 กว้าง 5 นิ้วครึ่งออฟเซ็ต50นะครับสเปคบอกชัดเจนนะครับ ล้อตัวนี้ผลิตเมื่อปี 13 นะครับเดือนพฤษภา นะครับเห็นไหมครับวันที่ผลิตแม็กยังมีบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้น ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้แน่นอน 1,000,000%นะครับตอนนี้นะครับในปีปัจจุบันเนี้ย ล้อลายเนี้ยก็ยังมีผู้คนสอบถามอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแม็กล้อสวย นะครับใส่ได้กับรถนิสสัน4รูนะครับมาร์ทอัลเมร่าโนตได้หมด นะครับสนใจสอบถามมาได้นะ ยกชุดราคาไม่แพงเดี๋ยวเรามีส่วนลดให้ก่อนเดินทางกลับสงกรานต์นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ